สามสิบสามสิบ มันปนน้ำด้วยขนมด้วยอาหารแห้งด้วยพี่
ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นน้ำสามสิบไอ้พวกนี้ก็สามสิบ
ของเบาไปได้ ที่ไปกองที่
เอาของเบามาก่อนของเบาอะพี่มีของเบา
มาม่ามาม่า
เอามาม่ามาก่อนพี่มาม่า
พี่จริงของเบาอะ ของเบาในเรือพวกเราก็ได้
อีมาม่าเนี่ยพี่เขาเอาส่งไปได้เนี่ย
นี่เรือหรือเทอร์โบ
เฮ้ย นี่แหละแล้ว
เอามาม่ามาม่าก่อน
ไม่อยากให้ถูกมันโดนนะ
เอาไปเอาส่งไป ยังใส่ได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ทำไมคำพลอยไม่ออกมาเลยวะ เขาไม่มีเรือเครื่องนะเขาพายนะ นี่เจอเจอตอร์ปิโดเข้าไปเป็นไง เจอตอร์ปิโดเข้าไปเป็นไง
โอเคพี่ไปแล้ว
เอาใส่หัวแล้วใช่ไหมใส่เลยครับนี่ตอร์ปิโดหัวเนี่ยไปทำมาใหม่ไปทำมาใหม่โมใหม่
ไม่ได้ทาสีอย่างเดียว
ไปโมใหม่
ออกแบบมานี่ก็ต้ององอาจยังหนาวเลย
ใช่องอาจนี่นี่จริงๆหัวต้องเป็นสีแดงอะ
เอาหัวมาหัวมา
นี่เรือเรือมนุษย์มนุษย์อวกาศเนี่ย
ต้ององอาจยังหนาวเลยอะ
เรือเดินเลมอนเปล่าเนี่ย